สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนการแต่งหน้าเค้กแนวคาเฟ่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามกันได้นะคะ ก่อนที่เราจะทำขนมนะคะ หรือว่าเบเกอรี่ชนิดอื่นๆนะคะ ในขั้นตอนในการเปลี่ยนกระบวนการนะคะ ก็แนะนำให้ใช้แอลกอฮอล์ food grade นะคะ ในการฉีดที่มือนะคะ บริเวณที่เราตกแต่งนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ ให้เป็นศูนย์นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าการที่เราจะทำประกอบอาหารขายค่ะ เราจะต้องรักษาในเรื่องของความสะอาดด้วย แล้วก็ต้องฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ เพื่อควบคู่กันนะคะ จะทำให้ขนมของเรานะคะ เก็บได้นานขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับนักเรียนท่านใดนะคะ ที่ต้องการเรียนคอร์สเค้กนะคะกับครูนะคะ ก็สามารถคลิกมาดูรายละเอียดนะคะ ที่ลิงก์ที่ครูแปะไว้ให้เลยนะคะ ครูก็ยินดีนะคะนำความรู้จากการเรียนวิจัยอาหารนะคะ และประสบการณ์ที่ทำโรงงานอุตสาหกรรมด้านเบเกอรี่นะคะ มาแชร์เพื่อนๆนะคะ ให้มี การทำที่มีหลักการนะคะ และมืออาชีพนะคะ ประหยัดเวลาในการทำสินค้ามีมาตรฐานทุกล็อตในการผลิตนะคะ รวมถึงนะคะสามารถให้ข้อมูลนะคะ แก่ลูกค้าเรานะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ <coughs> วันนี้ครูนะคะก็จะใช้นะคะ Lady Gel นะคะของ Imperial นะคะ ในการเคลือบนะคะ หน้าผลไม้ที่วางบนหน้าเค้กนะคะ ก็จะทำให้ผลไม้เก็บได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาอยู่ในตู้แช่เค้กอะค่ะ ที่มีแสงไฟก็จะดูสวยงามเงานะคะ สะท้อนกระแสงมากขึ้นนั่นเองนะคะ หลายคนที่มีปัญหาผลไม้เหี่ยวไวนะคะ ก็ให้ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาลักษณะดังกล่าวแบบนี้นั่นเองนะคะ <coughs> สำหรับในคลิปนะคะ ครูก็จะใช้พิมพ์ขันข้าวขนาด 8 เซนนะคะ ทรงสูงนะคะ ในการอบเนื้อเค้กนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาสไลด์นะคะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ ราดตัวส้มนะคะ หรือว่าตัวครีมนะคะ ก็จะได้เค้ก 2 ชั้นนะคะ ตามในคลิปนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้นะคะ ครูก็จะลงคลิปในเรื่องของการ ประกอบชั้นเค้กนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกไปดูรายละเอียดได้นะคะ ในคลิปนะคะครูจะใช้ กล่องคัพเค้กอะค่ะ ที่เรียกว่า4หลุมนะ จริงๆมันก็จะมี6หลุมนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ สะดวกได้เลยนะคะ ตอนประกอบนะคะ มันก็อาจจะแบบงงงนิดนึงนะคะ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆก็จะไม่งงแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่ วางผลไม้ตกแต่งนะคะ อย่างแบบได้องศาแบบบางครั้งวางเยอะไปมันก็ไม่สวยนะคะ บางครั้งวางแค่แบบ 2-3 ชิ้นก็แบบสามารถเรียบหรูดูแพงได้นะคะสำหรับคลิปที่ครูแกะสลักผลไม้นะคะ ครูก็ลงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ครูก็จะลงคลิปช้านิดนึงนะคะ เนื่องจากติดภารกิจนะคะ ทำงานประจำด้วยนะคะ แล้วก็เลี้ยงลูกน้อยด้วยนะคะ ทุกครั้งที่ครูทำขนมใหม่ๆ หรือว่าทำรูปแบบใหม่ๆ ครูก็พยายามจะอัดคลิปนะคะ แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้นำไปต่อยอดต่อนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดส่ง Super Thanks มาให้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ในการ อัดวิดีโอนะคะ แชร์เทคนิคดีๆในการทำเค้กนะคะ สำหรับการกะระยะโบนะคะที่จะผูกนะคะ ครูก็จะมี <coughs> เทคนิคการกะระยะตามในคลิปเลยนะคะ ก็คืออันแรกครูจะวัดระยะนะคะ แล้วก็จะกะระยะทบไปอีก2รอบนะคะ เพราะว่าต้องวนอีกรอบนึง แล้วก็ต้องเหลือให้ผูกโบมีลักษณะยาวๆด้วยนั่นเองนะคะ เวลาจะผูกโบก็จะต้องกะระยะเส้นกึ่งกลางก่อนนะคะ แล้วก็วางลงไปนะคะ สำหรับบางคนที่ไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถนำกล่องเค้กอะค่ะ วางนะคะ ที่ภาชนะอะไรก็ได้เพื่อให้แบบ คล้องโบค่ะได้ถูกนะคะ ให้เหลือช่องว่างตรงกลางไว้เวลาเราผูกโบ หรือว่าถ้าใครสะดวก <coughs> แบบครูนะคะ ก็ทำตามในคลิปก็ได้ ก็ยกเอียงไปเอียงมานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามดูคลิปนี้นะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่ทำเค้กขายก็ดูคลิปนี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ